ตอนแรกํารุงผิวหน้ากันค่ะแต่ว่าที่คนมักจะละเลยกันนะคะก็คือผิวใต้ตาค่ะวันนี้เพจจะมาใช้ครีมรักษาใต้ตาคล้ำของ DermoFuture นะคะซึ่งมีเทคโนโลยี Eye Elixir ทำให้เนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าแถมยังมี c a r v i a Extract ทำให้เลือดไหลเวียนง่ายทำให้ใต้ตากระจ่างใสขึ้นค่ะวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะเพียงแต้ม5จุดอย่างที่เพรทำนะคะแล้วก็นวดทวนเข็มนาฬิกาค่ะใช้เสร็จจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็กระจ่างใสอย่างที่เห็นเลยค่ะ มาแต่งหน้ากันค่ะวันนี้ใช้คอนซีลเลอร์หน่อยมากเพราะว่าใต้ตากระจ่างใสแล้วนะคะจากนั้นทาลงครีมบลัชนะคะแล้วก็ทาอายแชโดว์สีส้มทั่วเปิดตานะคะแล้วก็ทากิตเตอร์ด้วยค่ะทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะจากนั้นใช้สีส้มเข้มๆนะคะทาที่ขอบตาแล้วก็ใช้สีน้ำตาลทาเป็นอายไลเนอร์ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยค่ะจากนั้นกีดอายไลเนอร์ติดขนตานะคะแล้วก็ทาปากแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะอย่าลืมนะคะการแต่งหน้าเมคอัพ n น makeup no make เนี่ยผิวสําคัญมากถ้าผิวใต้ตาคำ้ำคอนซีลเลอร์ก็เอาไม่อยู่แม่